สี่ นะครับ โดยเฉพาะอันนี้เป็นวิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพนะครับ ซึ่งเป็นวิชาเฉพาะนักเรียนม สี่ สายศิลป์และทั้งหลายนะครับ ตั้งแต่ศิลป์คำนวณจนถึงทักษะกีฬานะครับ วิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพนะครับ เราจะเรียนกันทั้งหมด สัปดาห์ละ สอง คาบนะครับ แต่ในช่วงแรกจะเป็นการเรียนผ่านระบบออนไลน์นะครับ ในวันนี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เป็นการแนะนำรายวิชานะครับ ว่าวิชานี้เราจะเรียนอะไรกันบ้างนะครับ สำหรับการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพนะครับ จริงๆแล้ววิชานี้ครับคือศาสตร์หนึ่งในด้านวิทยาศาสตร์นะครับ ก็คือศาสตร์ในด้านชีววิทยาหรือ biology นั่นเองนะครับ ซึ่ง คำว่า bio ก็หมายถึงชีวิตนะครับ logy คือศาสตร์นะครับ ดังนั้นแปลง่ายๆครับ วิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพ หรือวิชาชีววิทยาเนี่ยเป็นการศึกษาเกี่ยวกับธรรมชาตินั่นเองนะครับ เป็นการศึกษาเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตนะครับ ถ้าเรามีชีวิต เรื่องของเราก็อยู่ในวิชานี้นั่นเองนะครับ สำหรับในรายวิชานี้นะครับ โรงเรียนของเราเนี่ยจัดให้นักเรียนเรียนทั้งหมด สอง ครั้งนะครับ ครั้งแรกนักเรียนจะเจอกับวิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพหนึ่งนะครับ ในภาคเรียนที่หนึ่งนะครับของม สี่ และนักเรียนจะเจออีกครั้งหนึ่งในวิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพสอง ในตอนที่อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกนะครับ สังกัดกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ วิชานี้มีค่าหนึ่งหน่วยกิตนะครับ เวลาเรียน สี่สิบ ชั่วโมงครับ สำหรับครูผู้สอนนะครับ ครูผู้สอนรายวิชานี้จะมีทั้งหมด สอง ท่านนะครับ คนแรกก็คือคุณครูณภพาพรจันดวงนะครับ ครูณภพาพรจะสอนชั้นม สี่ทับเจ็ด และก็ สี่ทับแปด นะครับ ส่วน สี่ทับเก้า ถึง สี่ทับสิบสอง นะครับ โชคร้ายนะครับ เจอครูธิปกรณ์นั่นเองนะครับ เป็นคนที่พูดอยู่นี่แหละนะครับ อ่า นี่ก็จำหน้าไว้นะครับ ห้องประจำจะอยู่ที่ สี่สามสี่ นะครับ ดังนั้นเวลาไปส่งงานหรือไปหา ก็ไปเจอได้ที่ห้อง สี่สามสี่ นะครับ สำหรับหนังสือเรียนนะครับ เดี๋ยวนักเรียนก็จะได้หนังสือเรียนไปหนึ่งเล่มนะครับ ทีนี้ปัญหาก็คือหนังสือเรียนเล่มนี้ครับ วิทยาศาสตร์ชีวภาพเนี่ย เวลาเราแบ่งบทนะครับ หนังสือเนี่ย ถ้านักเรียนเห็น หนังสือจะมีทั้งหมด ห้า บทนะครับ แต่ในภาคเรียนนี้เราจะเรียนเพียงแค่ สี่ บทเท่านั้น อ้าว แล้วอีกบทหนึ่งจะเหลือไว้ทำมะเขือพวงอะไรครู อีกบทหนึ่งเก็บไว้เรียนตอนม หก นะครับ เรากลัวนักเรียนลืมนะครับ อีกบทหนึ่งจะเป็นบทที่ออกข้อสอบ โอเน็ตเยอะนะครับ เราก็เลยตัดไว้สำหรับให้เรียนตอนม หก ก่อนที่จะสอบโอเน็ตนั่นเองนะครับ ดังนั้นหมายความว่าหนังสือเล่มนี้นักเรียนได้ไปตอนม สี่ หลังจากจบเทอมที่หนึ่ง ม สี่ แล้วอย่าเพิ่งเอาหนังสือเล่มนี้ไปชั่งโลขายนะครับ หนังสือเล่มนี้หนักนะครับ ขายน่าจะได้ราคาเยอะ แต่อย่าเพิ่งชั่งโลขายครับ เพราะเดี๋ยวตอนม หก นักเรียนต้องขุดมันขึ้นมาใช้อีก ถึงตอนนั้นถ้าหายก็ช่วยไม่ได้นะครับ อ่ะมาดูรายวิชากันนะครับสำหรับในการเรียนออนไลน์เนี่ยนะครับเราจะเริ่มตั้งแต่บทที่หนึ่งเลยซึ่งครูก็คาดว่าในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์แรกของการเรียนออนไลน์เนี่ยนะครับเราก็คงจะจบบทนี้ได้นะครับก็คือบทเรื่องของการลำเลียงสารเข้าและออกจากเซลล์นั่นเองนะครับในบทนี้นะครับเราจะได้เรียนเกี่ยวกับกล้องจุลทรรศน์นะครับซึ่งเนื้อหาตรงนี้จะเหมือนกับคนสายวิทย์เขาเรียนนะครับส่วนเรื่องที่สองนะครับเราก็จะเรียนเรื่องการลำเลียงสารเข้าและออกจากเซลล์นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนต้นบทที่หนึ่งนะครับต่อมาในบทที่สองครับนักเรียนจะได้เรียนเกี่ยวกับการรักษาดุลยภาพของร่างกายนะครับเอ๊ะคืออะไรดุลยภาพแปลง่ายๆครับมันคือการรักษาสมดุลร่างกายนะครับเราจะได้เรียนกันถ้าเรียนกินน้ำเยอะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายอ่ะตอบง่ายๆครับกินน้ำเยอะฉี่ก็เยอะอ่ะแต่กระบวนการที่ทำให้เกิดฉี่แล้วมันเกิดได้ยังไงหรือบางครั้งเราสังเกตว่าเฮ้ยเวลาเราฉี่ทำไมวันนี้ฉี่ฉันใสทำไมวันนี้ฉี่ฉันสีแดงเข้มวันนี้ฉี่ฉันม่วง มันเกิดอะไรขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวได้เรียนกันในบทที่สองนะครับนอกจากนี้ก็มีเรื่องอุณหภูมิร่างกายแล้วก็ตอนนี้กำลังดังเลยเนาะโควิดนะครับเราก็จะได้เรียนเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันนะครับเราจะได้รู้กันว่าเฮ้ยเวลาเชื้อไวรัสเข้าสู่ร่างกายเนี่ยร่างกายเราจะจัดการหรือต่อสู้กับเชื้อไวรัสนั้นได้ยังไงนั่นเองนะครับบทที่สามครับในช่วงหลังและช่วงหลังของเทอมและบทที่สามก็จะเป็นเรื่องของการดำรงชีวิตของต้นไม้นั่นเองนะครับแต่ตรงนี้เราไม่ได้ไปเน้นเกี่ยวกับอุ้ยโครงสร้างต้นไม้มีอะไรบ้างนะครับในของสายศิลป์เนี่ยเราจะเน้นไปที่ว่าเอ้ยการที่เราจะปลูกพืชปลูกต้นไม้เนี่ยนะครับมันมีปัจจัยอะไรที่ส่งผลต่อการเจริญเติบโตของพืชบ้างนั่นเองนะครับส่วนบทที่สี่ครับก็จะคล้ายกับที่นักเรียนเรียนมาตอนมสามนะครับก็คือเรื่องของพันธุกรรมวิวัฒนาการการถ่ายทอดทางพันธุกรรมวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตต่างๆนั่นเองนะครับนี่ก็คือสี่บทหลักที่เราจะได้เรียนกันในภาคเรียนที่หนึ่ง สำหรับวิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพหนึ่งนั่นเองนะครับ ก็ขอให้นักเรียนตั้งใจในการเรียนนะครับแล้วก็อย่าติดศูนย์กันเยอะเพราะครูขี้เกียจมานั่ง ให้การบ้านหรือให้งานแก้นะครับสำหรับใครที่โชคร้ายนะครับปีนี้ติดศูนย์วิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพตัวนี้นะครับนักเรียนจะได้เรียนออนไลน์แบบนี้ยาวไปตั้งแต่บทที่หนึ่งจนจบเลยนะครับถ้าเรียนไม่ผ่านก็เรียนซ้ำไปเรื่อยๆจนกว่าจะผ่านนะครับครูถึงจะแก้ศูนย์ให้นะครับขอให้โชคดีกับการเรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพแล้วก็การเรียนในชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับก็หวังว่าทุกคนจะจบม หก ได้ตามเวลาที่กำหนดไว้นะครับ